สวัสดีครับ มาดูแนวทาง เลขดับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างของรัฐบาลไทยครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ดับขาดบน ประจำวันที่ 16 เดือน 12 ปี 66 ดับขาดบนให้ 2 กับ 9 ครับ ดับขาดบน ดับ 2 ตัวบน 19 ตัวไปกลับครับ นี่คือดับ 2 ตัวบน ดับ 2 ตัวล่าง ไปกลับเช่นกัน เพื่อจะได้ลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคเสี่ยงตัวเลข อันนี้คือเลขดับนะครับ อันนี้คือดับ ดับ 2 ตัวบน ดับ 2 ตัวล่าง ถ้าใครมีเลขไว้ในใจ มาติดอยู่ในนี้ก็พิจารณานะครับ อันนี้คือเลขดับ ไม่ควรที่จะนำไปเสี่ยงโชคครับ ดูเพื่อไปลดต้นทุน และพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดแต่หลุดน้อย เดินดีกว่าหลุดครับ เส้นอาจจะ 10 งวด อาจจะหลุดแค่ 1 งวด เดินดีกว่าหลุด จึงมานำเสนอให้ FC ได้นำไปพิจารณา เลขดับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง ฝั่งนี้คือดับ 2 ตัวล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 คู่ ไปกลับ 21 คู่ไปกลับ ส่วนดับ 2 ตัวบน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 คู่ไปกลับเช่นกัน ดับ 2 ตัวบน 19 คู่ ส่วนดับขาดบน งวดนี้ฟันไปที่ 2 กับ 9 ดับขาดบนครับ ดับขาดบนไปที่ 2 กับ 9 ดับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างตามนี้ครับ แคปหน้าจอเก็บไว้ครับ แคปหน้าจอเก็บไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อไปลดต้นทุนในการเสี่ยงโชค ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ